สวัสดีค่ะ ชาวบ้านฝากถามวันนี้นะคะ ถนนสายบ้านแพงท่าอุเทน ที่จะช่วยแบ่งเบาถนนสายหลัก ชาวบ้านถามเมื่อไหร่จะได้ใช้นะ เฮโลโฮฮิวมีคำตอบนะคะวันนี้ กรมทางหลวงโดยสำนักงานก่อสร้างที่สองนะคะดำเนินการโครงการก่อสร้างขยายทางหลวงหมายเลขสองหนึ่งสองค่ะอำเภอบ้านแพงนะคะถึงอำเภอท่าอุเทนระยะทางเนี่ยกว่าสามสิบกิโลเมตรในพื้นที่ของอำเภอท่าอุเทนจังหวัดนครพนมค่ะเพื่อรองรับปริมาณการจราจรทางหลวงสายหลักนะคะแล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพการคมนาคมขนส่งและสนับสนุนยุทธศาสตร์การพัฒนาทางหลวงเพื่อพัฒนาเศรษฐกิจในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ หลายๆคนคงสงสัยใช่ไหมคะว่าถนนเส้นนี้เนี่ยไปไหนได้บ้างทางหลวงหมายเลขสองหนึ่งสองนะคะเป็นสายหนองคายอุบลราชธานีค่ะเป็นส่วนหนึ่งของโครงการพัฒนาทางหลวงตามความต้องการของท้องถิ่นนะคะปัจจุบันเนี่ยมีปริมาณการจราจรเนี่ยที่ค่อนข้างหนาแน่นซึ่งทางหลวงสายนี้เนี่ยเป็นทางหลวงสายหลักที่เชื่อมระหว่างอำเภอบ้านแพงกับอำเภอท่าอุเทนค่ะแล้วก็เป็นเส้นทางที่เชื่อมกับทางหลวงหมายเลขสองศูนย์สามสองอีกด้วยนะคะที่เป็นท่าดอกแก้วศรีสงครามนั่นเองค่ะไปยังจังหวัดสกลนครนะคะแล้วก็ไปยังจังหวัดอื่นๆในภาคตะวันออกเฉียงเหนือได้อีกด้วยและยังสามารถเดินทางไปยังสปป.ลาวได้อีกด้วยค่ะ ไปได้หลายจังหวัดทีเดียวเลยนะคะกรมทางหลวงเนี่ยจึงดำเนินโครงการก่อสร้างขยายทางหลวงสายดังกล่าวขึ้นค่ะโดยก่อสร้างเป็นทางมาตรฐานชั้นพิเศษขนาดสี่ช่องจราจรนะคะโดยขยายคันทางจากเดิมเนี่ยสองช่องจราจรเป็นสี่ช่องจราจรค่ะ พร้อมปลูกหญ้าบนเกาะกลางนะคะรวมงานก่อสร้างสะพานคอนกรีตสิบแห่งจุดกลับรถบนสะพานเจ็ดแห่งนะคะแล้วก็จุดกลับรถใต้สะพานอีกเจ็ดแห่งก่อสร้างศาลาทางหลวงในบริเวณสองข้างทางเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชนอีกยี่สิบหกแห่งค่ะพร้อมติดตั้งไฟฟ้าแสงสว่างเนี่ยตลอดเส้นทางเลยนะคะซึ่งงบประมาณที่ใช้ในการก่อสร้างเนี่ยไม่ใช่น้อยๆเลยนะคะคุณผู้ชมสูงถึง หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบสอง ล้านบาทกันเลยทีเดียวปัจจุบันการก่อสร้างเนี่ยคืบหน้าไปมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วค่ะคาดว่าจะก่อสร้างแล้วเสร็จเนี่ยประมาณเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะทั้งนี้เนี่ยเมื่อโครงการก่อสร้างเสร็จแล้วนะคะมันจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการคมนาคมขนส่งลดค่าใช้จ่ายลดระยะเวลาในการเดินทางรองรับความเจริญของชุมชนและปริมาณการจราจรที่เพิ่มขึ้นในอนาคตอีกด้วยสนับสนุนการพัฒนาระบบโลจิสติกส์แล้วก็เชื่อมโยงกับประเทศเพื่อนบ้านในด้านการค้าการลงทุนรวมไปถึงการท่องเที่ยวเพิ่มศักยภาพการแข่งขันและการพัฒนาของประเทศที่ยั่งยืนพฤษภาปีหน้าได้ใช้แน่นอนค่ะคุณผู้ชมอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปเด็ดๆจากเราค่ะวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะคะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะ